ดีครับทุกคนวันนี้มาเล่น Pibby Adventure Time หรือว่าเป็น mod Starting Fury V สาม เป็น mod นี่เลย mod Starting Fury V สาม มั้ง อ่าถูกหรือเปล่าไม่รู้ ซับอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ที่เรารู้ ยังไม่ได้เล่นเพิ่งโหลดมาสดๆเลย แตกไฟล์ด้วย แตกไฟล์โคตรง่ายผม ผมแตกไฟล์เองนะ ไม่มีใครสอนนะเนี่ยแตกไฟล์เองไม่เชื่อไปดู YouTube ดิ ผมแตกไฟล์เองต่างหาก อ่ะภาพแบบนี้ โอเค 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 โอ้เพลงก็แต่แปดนาทีอะ เพลงนี้ก็แต่แปดนาที ตอนนี้เหลือเจ็ดนาที มาถึงเพลงนี้นะแปดนาทีเลย โอ้ภาคสาม โอ้ต่อไปตาเจ๊ก ไม่เท่าไหร่นี่นาเจ๊ก โอ้แต่ว่ากระตุกใช้ได้เลย โอ้ ตลกอ่ะ อืม อู้อู้อู้ นั่นไงว่าแล้ว อันนี้ไง โอเค เพลงนี้นานมากเลยอะ โอ้ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะพลาดเยอะมากเลยอะ ผมเดาแล้วเนี่ยพลาดเยอะ ชัวร์ เดี๋ยวจะมาสอนโหลดแล้วก็สอนแตกไฟล์ด้วย ตลกเจ๊กอะ นี่ไง ช่วงสามนาทีนะ อุ้ยภาพสิบเอ็ดเลยอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ภาพสิบเอ็ดเลย อุ้ยภาพยี่สิบสองไม่ใช่สิบเอ็ด เฮ้ย ก็จะต่อสู้แล้วต่อสู้กันอะ น่าจะดูเดือดน่าดูแถมเกมก็กระตุกด้วย คิดว่าไม่น่าสู้ได้อะเกมกระตุก เพราะเกมกระตุกเนี่ย ดูดิ pibby แง่งๆกันเลย โอเค เฮ้ย นี่ไง โอ้ หูแตก หูแตกเลยทีเดียว เฮ้ย fucking มันพูด fucking ด้วย กินกับหมูยอ ใช่ โอเค สู้ได้อยู่ เออเออ โอเค ดีนะยังไม่พลาด พลาดปุ๊บตายเลย โอ้โหพลาดจะได้ โอ้ สู้กันดุเดือดมาก แล้วเกมกระตุกด้วย เออ เหมือนเสียงตัวอะไรเดิน ชาลีหรือเปล่า ชาลีจาก เรื่องหมี หมีสามตัว ชาลีหรือเปล่า ตัวใหญ่ๆสูงๆคงไม่ใช่หรอกมั้ง นี่เรื่องอะไรว่าจะทำ pibby หรือเปล่า หรือว่ากอยหรือว่าบอยเฟน โอ้โห ดับเลย อืม สุดยอด อ้าว เร็วข้างเลย อ้าวแล้วเกมค้างเลย โอเค เฮ้ย เข้าอะไรมั่วๆ โอ้ย มา คลิปนี้มาสอนแตกไฟล์เลยละกัน บอกว่าแตกไฟล์คลิปหน้าแต่ผมอยากแตกไฟล์ให้ทุกคนดูตอนนี้ ก็คือต้องมีแอปนี้นะ ไม่ใช่ดิ ต้องมีอันนี้ก่อน ที่ผมสอนไปอ่ะ ในมาโพนี่อ่ะ นั่นแหละมาอยู่ในมาโพนี่นั่นแหละ แต่ดาวน์โหลดแล้ว เนี่ยให้กดติดตั้งเลย แต่ผมติดตั้งแล้ว แล้วก็ต้องมีไฟล์อันนี้ เนี่ย ไฟล์ เอส เอส วี สาม อ่ะ เนี่ยแล้วก็กดแล้วก็ดู นี่จะมีเพลงอันนี้อยู่ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเจออันนี้ Access กับ Mod นะ กดศูนย์ กดจุดสามจุด แล้วก็กดเลือกหลายอย่าง เนี่ย แล้วก็กดค้างแล้วก็คัดลอก แต่ผมทำไปแล้ว อ่ะฮะ จะเจอกับอันนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ที่มันเป็นที่ที่มันคัดลอกเอาไว้อยู่ จากนั้นรอแล้วมันก็จะเล่นได้ ตามปกติ เนี่ย อันนี้เลย ผมชอบมากมอดนี้ ไม่แปลกที่เขาที่เขาบอกว่ามันอลังการ แล้วผมมากดดูอะไร นี่นะผมผมดาวน์โหลดจากช่องนี้ เนี่ย อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ย กดตรงนี้นะ ใครอยากดาวน์โหลดกดตรงนี้ แล้วก็มันจะมีดาวน์โหลดอยู่แต่ว่าเราต้องกดตรงนี้นะ เนี่ย ใน Google อันนี้ แล้วสอนโหลด เอ พี เค เอ พี เค ผมผมสอนโหลดไปแล้วคลิปนี้ เอ พี เค ผมสอนโหลดไปแล้ว แจก เอ พี เค อ่ะ จาก จากช่องนี้อ่ะทุกคน ไม่ใช่ดิ อันนี้ดิ เนี่ย สอนแตกไฟล์แล้วก็สอนโหลดด้วยนะทุกคนเนี่ย อันนี้เลย ย้อนกลับไปดูได้ เนี่ย เป็นคลิปนี้นะ เอาสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคน